คือในหนังอ่ะ เราไม่ได้ว่าเน้นชนแต่วัวกันทั้งเรื่องนะ หนังมันตลกหนังมันขำทุกซีนทุกฉากทุกช็อตแค่เราเอาเรื่องของกีฬาวัวชนมาเดินเรื่องเราก็อยากจะให้เห็นว่าในภาคใต้เรามีอีกหนึ่งอย่างคือกีฬาวัวชนมันเป็นโลกที่กว้างมากสำหรับคนภาคใต้แล้วมันมันถ่ายทอดกันมาหลายรุ่นแล้วมันกำลังเป็นธุรกิจที่บูมมากที่สุดของคนไทยเป็นรายได้ที่กอบโกยเข้าประเทศไทยมากที่สุดอีกธุรกิจหนึ่งนั่นก็คือการส่งวัวชนของคนไทยไปขายต่างประเทศ วัวพันธุ์ที่เรามาเลี้ยงกินหญ้ากันเนี่ยแล้วก็มาชนกันไม่ใช่ วัวชนก็คือวัวชนเหมือนไก่ชนวัวชนเกิดมาเพื่อชนเกิดมาเพื่อเป็นนักสู้ทั้ง body เขาสัญชาตญาณอะไรต่างๆของเขาอะมันเป็นสายพันธุ์ของมันอะมันมี detail เยอะมากมันมีรายละเอียดเยอะมากซึ่งมันมีกฎเยอะมากนะในเรื่องของวัวชนเพราะว่าตัวนักแสดงเราต้องทำยังไงให้เนียนกับวัวชนเพราะวัวชนเนี่ยมันต้องมีคนที่เลี้ยงเป็นจริงๆนะต้องคนที่เข้าใจมันจริงๆถึงจะถึงจะอยู่กับมันได้แล้วที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าคนรักวัวชนเนี่ยรักยิ่งกว่าลูกคำเปรียบเทียบโบราณสมัยโบราณนะเขาเปรียบเทียบว่าเวลาเมียเหยียบเท้าอะเตะเมียเลยอีนี่เดินแม่งไม่ดูอะไรเลยเหยียบเท้าวัวชนเหยียบตีนยกลูกยกยก คือคนเลี้ยงวัวชนเป็นแบบนี้หมดเลย คือรักวัวมากทุกอย่างมันจะต้องแบบดูแลอย่างพิถีพิถันมากเลยคือรักยิ่งกว่าลูกอะ ต้องบอกว่าเราเอาพระเอกไปซ้อมมาสามเดือนสำหรับคิวที่คิดคิวต่างๆเดี๋ยวคุณจะได้เห็นคิวโหดแล้วก็พระเอกที่เล่นบู๊จริงๆอ่ะไม่ได้ใช้ stand-in คือเล่นจริงเจ็บจริงเขาผ่านฝึกเพราะพระเอกเนี่ยเป็นเก่งมวยชยาตัวน้องพลตรีนะเก่งมวยชยาแล้วก็คือเก่งจริง
ไม่เจ็บ
คอยดูในหนังว่าฉากแอคชั่นน่ะมันถึงพริกถึงขิงจริงๆคือคุณจะได้เห็นแบบความบ้าระห่ำของคิวบู๊แอคชั่นสมัยเกิดมาลุยของพันนายุคแรกเลยนะเราหยิบเอาซีนนั้นมาหนึ่งซีนเลยนะ
รักนี้วัวชนละรักนี้วัวชน รักนี้ต้องชนวัว